เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มีการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงรายเขตเลือกตั้งที่ เจ็ด ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ ห้า อำเภอได้แก่เชียงแสน เชียงของ ดอยหลวง เวียงแก่น และแม่จัน โดยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวม หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบ คน กระจายอยู่ใน สองร้อยแปดสิบห้า หน่วยเลือกตั้ง ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาที สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงราย รายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ คิดเป็น เก้าสิบสี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด นับแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบ จาก สองร้อยแปดสิบห้า หน่วย โดยผลคะแนนเบื้องต้นปรากฏว่านายสง่าพรหมเมืองผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย ได้คะแนน สี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเก้า คะแนน และนายสุทัศน์ยาลักษณ์ผู้สมัครจากพรรคประชาชนได้ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสอง คะแนน ชัยชนะอย่างขาดลอยของผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากหลายฝ่าย โดยล่าสุดในวันนี้ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายไพศาลพืชมงคล นักกฎหมาย และอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้ออกมาโพสต์แสดงความเห็นผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงผลการเลือกตั้งซ่อมดังกล่าว โดยระบุว่ากระแสสงสารพ่อใหญ่แม้วแรงจัด ทำผลเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยเขตเจ็ดเชียงรายชนะท่วมท้นได้คะแนนเสียงมากกว่าเดิมกว่าหมื่นเสียง หักปากกาโพนสะบั้น นี่แหละที่เขาว่าคนไทยมีความโน้มเอียง ถ้าสงสารใครแล้วก็จะร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลสุดลิ่มทิ่มประตู
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN